กลางวันแสกๆของวันอาทิตย์ในวันนั้นมันเป็นวันเดียวกับที่ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณเพิ่งจะจบการถ่ายทอดสดศึกชิงแชมป์โลกระหว่างเขาทรายเกล็กซี่แชมเปี้ยนโลกผู้ยิ่งใหญ่ของชาวไทย ที่ตะบันสายมหาปลัยทะลวงยุ้งข้าวของอิสราเอลคอนเตรัส ผู้ท้าชิงจนกระเด็นตกเวทีของเกาะคูราเซา ในยกที่ห้าก่อนที่จะได้รับชัยชนะป้องกันตำแหน่งไว้ได้ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ป้องกันศึกชิงแชมป์นอกประเทศนับว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติโดยเฉพาะชาวโคราชที่เป็นเมืองมวย ต่างก็ชื่นชมในความเก่งกาจของฝีมือเขาทรายที่สร้างชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่วโลกในคราวนี้ขณะนั้นนาฬิกาเพิ่งจะบอกเลยเวลาห้าโมงเช้าไปไม่กี่นาทีกลุ่มผู้คนตามร้านอาหาร ยังคงคึกคักหนาแน่น ต่างก็นั่งจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ ถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปไม่กี่นาทีที่ผ่านมาณร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในย่านประตูน้ำซึ่งชุมชนที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองโคราชชายฉกรรจ์สามคน นั่งแอบอยู่ที่โต๊ะข้างฝาเหลี่ยมฟุตบาทบนโต๊ะมีแก้วเหล้าและขวดโซดาเปล่าๆและแก้วซึ่งบรรจุเหล้าบางๆซึ่งมีเหล้าอยู่ไม่ถึงครึ่งแก้ว มันทั้งสาม กำลังซุบซิบกันถึงงานสำคัญ ที่จะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ รถโดยสารประจำทางคันเก่ากึก ที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารจากในเมือง ไปยังอำเภอจักราชจะต้องมาจอดแวะรับผู้โดยสารที่ตรงนี้หลังจากที่แล่นออกมาจากสถานีขนส่งแล้ว ทันทีที่รถดับเครื่องจอดสนิทลงบ้านพระท่าช้างจักราชครับเสียงเด็กกระเป๋ารถร้องเรียกผู้โดยสาร หนึ่งในสามชายฉกรรจ์ที่นั่งอยู่ในร้านตรงข้ามหันมามองที่รถ พร้อมกับขยับตัวลุกขึ้นแต่แล้ว เฮ้ยไอ้ชัดเอ็งไม่ต้องรีบร้อนหรอกรถมันยังจอดแช่เย็นอีกนาน ชายผิวขาวคิ้วดกทรงผมแสกกลางที่นั่งอยู่ใกล้ๆดึงแขนไอ้ชัดให้นั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดิมแล้วมือขวาที่ถือแก้วเหล้า ก็ยกเหล้ากระดกเข้าปากเป็นอึกสุดท้าย มึงมั่นใจหรือว่าไอ้เตะว่าบ้านที่จะพาข้าไปปล้นมีเงินแน่ๆชายอีกคนถามด้วยสำเนียงออกทองแดงปากใต้บ้านเรา มั่นใจสิโว้ย มันมีรายได้จากการขายไก่ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทและเมื่อวานนี้มันเป็นวันเสาร์แบงก์ปิดรวมทั้งวันนี้เป็นวันอาทิตย์เงินในบ้านต้องมีไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น สดๆนี่ไม่รวมเครื่องทองเครื่องเพชรที่อยู่ในห้องใหญ่ชั้นบนถ้างานนี้สำเร็จ ก็เหยียบแสนเลยละมึงเอ๋ยไอ้คนผิวขาวคิ้วดกหน้าคล้ายแขกที่ชื่อเตะมันตอบเสียยาวเหยียดไอ้คนถามทำสีหน้าไม่ค่อยเชื่อถือเพราะมันเดินทางมาไกลจากปากใต้ กลัวว่าจะผิดหวังอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิวะไอ้นายขอให้เอ็งเชื่อข้าเถอะนะ ข้ารู้จักคนในบ้านนี้ดี เพราะเคยเป็นลูกจ้างมันมาก่อนมีหรือว่าที่ข้าจะไม่รู้คิดๆแล้วมันก็แค้นว่ะเสือกไล่ข้าออกจากงานได้ ต้องปล้นแม่งซะเลยไอ้เตะย้ำให้เพื่อนที่ชื่อนายสบายใจ พร้อมทั้งได้ระบายความแค้นในอดีตให้พวกพวกฟัง และเอ็งมีของอะไรที่จะทำงาน ไอ้ไหนถามต่อไม่ต้องห่วงนี่ไงไอ้เตะหันสี่ข้างพร้อมกับถลกชายเสื้อด้านหลังให้ดูปืนขนาดจุดสามแปดซูเปอร์ออโตเมติกแมกกาซีนดำมะเมื่อมซึ่งเหน็บอยู่ที่บั้นเอวของมัน ข้ามีไอ้นี่ว่ะคงใช้ได้นะ ไอ้ชัดถลกชายเสื้อด้านหน้า เพื่อให้เห็นอาวุธปลายแหลมยาวเกือบศอกยังไม่ทันที่ไอ้ในจะพูดอะไร เสียงรถโดยสารคันบูโรทั่งที่จอดอยู่ ก็ติดเครื่องดังเหมือนผีเข้า พร้อมกับเสียงเด็กกระเป๋ารถร้องเรียกผู้โดยสารให้รีบขึ้นรถได้เพราะจอดแช่เย็นซะจนได้ที่แล้วเหมือนกับนัดกันไว้ ทั้งสามลุกพรวดพลาดออกจากเก้าอี้พร้อมกันแล้วจ้ำอ้าวก้าวข้ามถนนขึ้นรถทางประตูด้านซ้าย จากนั้นรถก็เข้าเกียร์วิ่งปุเรงปุเรงเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆมุ่งหน้าไปตามเส้นทางสายโชคชัยเดชอุดมแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสายอำเภอจักราช ผ่านป่าช้าจีน แล้วถึงหน้าวัดดอนขวาง สักครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงจากกระเป๋ารถร้องบอกโชเฟอร์ ลูกพี่ลูกพี่จอดทางแยกเข้าวัดหนองสองห้องด้วย สิ้นเสียงรถก็ค่อยๆชะลอความเร็วลงจนนิ่งสนิทตรงบริเวณศาลาพักร้อนข้างทางชายฉกรรจ์สามคนในคราบวายร้ายมันกระโดดลงจากรถด้วยท่าทางที่คล่องแคล่วว่องไว จากนั้นไม่นาน รถโดยสารคันนั้นก็ทะยานออกไปพาผู้โดยสารคนอื่นๆหายไปจากที่แห่งนั้นในเวลาต่อมา สามวายร้ายผู้วางแผนปล้นมันเข้าไปปรึกษาแผนการขั้นสุดท้าย ในศาลาพักร้อนแห่งนั้นก่อนจะออกไปปฏิบัติการจากนั้นไม่นาน มันก็เดินเข้าสู่เส้นทางที่เป็นดินทรายแห้งๆตรงป้ายข้างทางเขียนบอกไว้ว่า ทางเข้าวัดหนองสองห้องพอเดินมาได้สักพักนนโว้ยบ้านหลังใหญ่ซ้ายมือนั่นไงที่เราจะทำงานกันไอ้เตะคนนำทาง หันไปบอกไอ้นายและไอ้ชัดพร้อมทั้งชี้มือไปยังบ้านหลังใหญ่ซึ่งเป็นบ้านของนายสายันเสี่ยใหญ่เจ้าของฟาร์มไก่และพ่อค้าสดวัยสามสิบห้าปีมันทั้งสามมาหยุดชะเง้อมองที่บริเวณหน้าบ้านหลังใหญ่ แล้วหันไปซุบซิบกันเพื่อเป็นการนัดแนะแล้วจากนั้นไอ้เต๊ะและไอ้นายสองวายร้ายก็เดินเข้าหน้าบ้าน ที่มีประตูเปิดแง้มพอคนเข้าได้ปล่อยให้ไอ้ชัดคอยดูท่าทีอยู่ข้างนอกภายในบ้านของนายสายันเสี่ยเจ้าของฟาร์มไก่วันนี้นับว่าสายกว่าทุกวัน เพราะการค้าเมืองโคราชกำลังย่ำแย่นายสายันจึงยังไม่กลับมา คงมีแต่นางสาวแก่นไม่ทราบนามสกุล กำลังกุลีกุจอกับการให้อาหารหมูที่เลี้ยงไว้หลังบ้านส่วนนางสาวปิยวรรณ และเด็กชายสุวิทย์ลูกสาวและลูกชายวัยสิบห้าและสิบสามปีของนายสายัน กำลังนั่งดูหนังวิดีโออยู่ในห้องโถงชั้นล่างส่วนนายธนะกำลังนอนหลับสบายอยู่ในห้องนอนชั้นบนโดยไม่รู้ว่าขณะนี้ มัจจุราชกำลังจะมาเยี่ยมเยือนนี่หนูเตี่ยอยู่ไหมเสียงไอ้เต๊ะร้องถามเด็กทั้งสอง หลังจากเปิดประตูด้านหลังเข้ามาด้านใน เตี่ยยังไม่กลับมาจากตลาดเลยค่ะนางสาวปิยวรรณตอบ ถ้างั้นจะรอมันพูดห้วนๆสั้นๆ แล้วจากนั้นก็ถือวิสาสะ เดินลุยเข้ามานั่งที่โซฟา ซึ่งตั้งลึกอยู่ทางด้านในอย่างไม่ต้องรีรอให้เจ้าของบ้านเชื้อเชิญปิยวรรณเด็กสาวไร้เดียงสา เธอไม่ได้สนใจหรือสงสัยอะไรในพฤติการของคนทั้งสอง เพราะเคยเห็นหน้าและรู้จักไอ้เต๊ะไปอย่างดี พอๆกับน้องชายของเธอที่หันไปสนใจหนังทีวีต่อ และในฐานะของเจ้าของบ้านปิยวรรณจึงทำหน้าที่หาน้ำหาท่ามาให้แขกของพ่อตามวิสัยแล้วก็นั่งลงดูหนังทีวีตามเดิม อีกสิบห้านาทีต่อมา นี่หมวยเฮียจะกลับก่อนละนะเออนี่หากว่าพ่อกลับมาก็ฝากบอกด้วยว่ายาหรือเตะมาหาพรุ่งนี้สักบ่ายสองโมงบางทีจะมาหาใหม่ไอ้เตะบอกกับเด็กสาวปิยวรรณเธอพยักหน้ารับคำเบาๆโดยที่สายตาไม่ได้ลดละไปจากจอทีวี ไอ้เตะและไอ้วินัยออกไปแล้วเด็กทั้งสองยังนั่งดูทีวีต่อแต่อีกสักพักใหญ่ สิ่งที่ไม่มีใครคาดฝันมันก็เกิดขึ้น สักครู่หนึ่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็ดังขึ้น มันดังมาจากข้างนอกเป็นเสียงของนางสาวแก่น ที่เอาข้าวกลับมาจากคอกหมูเสร็จ แล้วร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดและก็มีเสียงดังโครมใหญ่คล้ายๆคนกำลังต่อสู้กัน สองพี่น้องกำลังอยู่ในภวังค์แห่งความตกใจ รีบวิ่งมาจับมือกันแน่นสนิทจนเหงื่อโชก ประตูด้านหลังถูกเปิดออกในเวลาต่อมา ภาพที่อยู่เบื้องหน้า มันไม่ใช่มีแค่สองแต่คราวนี้ มันมากันถึงสามคนทุกคนมีอาวุธครบมือทันทีที่มันย่างสามขุมเข้ามา ก้มหน้าลงที่พื้นเดี๋ยวนี้ถ้ายังไม่อยากตาย สำเนียงออกทองแดงปากใต้ของไอ้วินัยดังขึ้น จัดการมันหมดบ้านเลยดีกว่าครับว่า ไอ้เต๊ะคำรามลั่น ก่อนโถมตัวเข้าหาเหยื่อเอาปากกระบอกปืนจี้หมับเข้าที่ศีรษะของสุวิทย์เด็กชาย แล้วเหนี่ยวไกระเบิดกระสุนทันที คลิกเสียงไกปืนค้างในขณะเดียวกันก็มีเด็กสาวปิยวรรณโดดโถมตัวเข้าไปปัดปืนในมือของวายร้าย แม่งเอ๋ยนกค้างอีกมันสะบัดในใจเมื่อปืนในมือใช้การไม่ได้ผลมีหนำซ้ำยังถูกขัดขวางมันจึงเบี่ยงด้ามปืนโครมเบอร์ไปที่ท้ายทอยของปิยวรรณ ร่างอันบอบบางของเธอ ลอยไปตามแรงของวายร้ายฟึบลงกับพื้นแน่นิ่งไปเด็กชายสุวิทย์ร้องลั่นหาพี่มือข้างขวาถือไม้ซีกที่งัดจากข้างฝากวัดแกว่งไปมาเพื่อป้องกันตัว แต่ไม่นานอาวุธปลายแหลมที่อยู่ในมือของไอ้วายร้าย ก็กระหน่ำไปที่ร่างของสุวิทย์ครั้งแล้วครั้งเล่า จนของเหลวสีแดงไหลนองเต็มพื้น จากนั้นวายร้ายมันก็พากันค้นหาทรัพย์สิน เสียงร้องและเสียงการต่อสู้ที่อยู่เบื้องล่างมันทำให้นายธนะ หลานชายของนายสายัน ซึ่งนอนอยู่บนห้องชั้นบน ต้องสะดุ้งตกใจตื่นเจอมีดปลอกผลไม้ ที่อยู่ในห้องมาถือไว้ป้องกันตัว ไอ้เต้เป็นคนแรกที่พาพวกพวกขึ้นสู่ชั้นบน เพื่อค้นหาของมีค่า ทันทีที่เปิดประตูเข้าห้องแรกมันก็ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เมื่อแขนข้างซ้ายของมันถูกอาวุธปลายแหลมปอกผลไม้ ที่อยู่ในมือของนายธนะอย่างเต็มที่ในขณะเดียวกันไอ้ชัดและไอ้วินัย ก็ช่วยกันจับนายธนะไว้ แล้วช่วยกันกระหน่ำไปที่ร่างของนายธนะอย่างไม่ยั้งจนนายธนะแน่นิ่งไปอีกรายหนึ่งปิยวันเด็กสาววัยสิบห้าเธอเพียงสลบไปเท่านั้นเอง ในขณะที่วายร้าย พากันขึ้นไปค้นหาข้าวของที่มีค่า และทำร้ายนายธนะอยู่ชั้นบนเธอได้ยินเสียงและคืนสติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจึงพยายามประคองร่างอันบอบบางช้ำโชกไปด้วยเลือดวิ่งออกมาพบกับอิสระภายนอกอย่างไม่คิดชีวิตเธอตะโกนร้องลั่นขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยช่วยด้วยโจรปล้นโจรปล้น จากเสียงร้องนี้เองทำให้พวกวายร้ายทั้งสามรู้ได้ว่าภัยกำลังมาถึงตัวมันรีบทิ้งข้าวของที่กำลังรื้อค้นและกระโจนออกมาข้างนอก ไม้จะวิ่งออกประตูด้านหน้า แต่มันก็ต้องผงะถอยหลังกลับไป เมื่อมองเห็นชาวบ้านกลุ่มใหญ่ ยืนออกกันเต็มอยู่หน้าบ้าน แล้วจากนั้นพวกมันก็พากันปีนป่ายกำแพงด้านหลัง กระโจนหนีหายออกไปทางป่าละเมาะหลังบ้านอย่างรวดเร็ว ร้อยตำรวจเอกเสรีนาประดิษฐ์ร้อยเวรสภ.เมือง ได้รับแจ้งเรื่องดังกล่าวจึงได้รายงานให้พันตำรวจโทจักรินทร์วัฒนภักดีสารวัตรใหญ่พันตำรวจโทวรนิตทองมีสารวัตรสอบสวนพันตำรวจตรีอำนาจอันอาจงามสารวัตรสอบสวนพันตำรวจตรีนิคมอินเฉิดฉายสารวัตรสอบสวนและสุดท้ายพันตำรวจตรีชวิตปรางทวัฒน์สารวัตรปราบปราม ก่อนที่จะรายงานไปยังพันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์อินทถมยาผู้กำกับการ แล้วจากนั้นจึงรีบรุดไปทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีพอไปถึงตำรวจถึงกับผงะเพราะก้าวแรกที่เหยียบย่ำเข้าไป ก็พบกับร่างของนางสาวแก่นนอนสลบอยู่บริเวณหลังบ้านมีบาดแผลถูกตีที่ศีรษะและแผลจากอาวุธปลายแหลมหลายแห่งภายในบ้านห้องโถงลึกเข้าไปประมาณสิบเก้าแรก พบร่างของเด็กชายสุวิทย์มีบาดแผลถูกตีและถูกของมีคมหลายแห่ง พบปืนขนาดจุดสามแปดซูเปอร์ออโตเมติกพร้อมกระสุนปืนอีกเจ็ดนัด ตกอยู่ในที่เกิดเหตุและเมื่อขึ้นไปบนบ้าน ก็พบกับร่างของนายธนะ นอนฟุบอยู่กับพื้นเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบของเหลวสีแดง จึงนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลมหาราชและทราบต่อมาว่าเด็กชายสุวิทย์และนายธนะทนพิษบาดแผลไม่ไหวขาดใจตายในเวลาต่อมาเป็นสองศพที่สังเวยการปล้นในครั้งนี้ หลังสอบปากคำเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายและชาวบ้านผู้ประสบเหตุพอได้ทราบรูปพรรณของคนร้ายแล้ว พันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์อินทถมยาจึงขอเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยบินตำรวจที่มาประจำอยู่ที่โรงเรียนตำรวจภูธรจหอให้บินสำรวจติดตามหาพวกวายร้ายทันที สีมาเรียกกระยางดำสีมาเรียกกระยางดำ พันตำรวจสิทธิศักดิ์ใช้รหัสของตัวเองเรียกรหัสเฮลิคอปเตอร์ กระยางดำถึงสีมา กระยางดำถึงสีมาเปลี่ยน เสียงตอบลงมาจากฮอให้นำเครื่องลงมารับเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจที่บริเวณหลังป่าช้าจีนเพื่อตระเวนค้นหาคนร้ายต่อไปรับทราบพร้อมปฏิบัติเปลี่ยนเสียงตอบจากเครื่องและอีกไม่กี่นาทีต่อมา กระยางดำก็ร่อนลงสู่พื้นดินเพื่อรับพันตำรวจตรีนิคมอินเฉิดฉาย และร้อยตำรวจเอกสมหมายกองวิสัยสุขสายสืบมือดีของเมืองโคราชขึ้นแกะรอยวายร้ายกลางอากาศ ทางด้านพื้นดิน พันตำรวจโทวรนิตทองมีสารวัตรสอบสวนและพันตำรวจตรีชวิตปรางทวัฒน์ก็ได้สั่งการให้กำลังสายสืบทั้งนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบ ออกติดตามค้นหาด้วยตัวเอง และฟังรายงานจากเฮลิคอปเตอร์คอยชี้จุดและในที่สุดก็สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งที่มีเสื้อผ้าเปื้อนเปียกโชกไปด้วยคราบสีแดงจากการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทราบต่อมาว่า คือสิบโทวินัยเป็นทหารสังกัดกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองพันที่สองจังหวัดระนองอ้างกับตำรวจว่ามาโคราชเพื่อมาหาเพื่อนที่เป็นทหารส่วนเสื้อผ้าที่เปื้อนคราบสีแดงนั้นได้อ้างว่ากินหอยแครงมาเมื่อเช้า แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ยักเชื่อ จึงควบคุมตัวไว้สอบสวนอีกชั้นหนึ่งโดยได้มอบหมายให้ พันตำรวจโทสุรเทพช่วงงามรองผู้กำกับมือปราบหน้าหยกแห่งเมืองโคราชทำการสอบสวนในขั้นสุดท้ายโดยใช้วิธีจัดฉากแบบการสอบสวนสมัยใหม่ ที่ไม่มีการใช้ความป่าเถื่อนเช่นซ้อมหรือตบตีผู้ต้องหา ฉากที่จัดขึ้นประกอบไปด้วย ทหารจากค่ายสุรนารีสองนายที่เข้าร่วมในขบวนการสอบสวนในยุคใหม่ กรรมวิธีก็ง่ายๆทั้งขู่ทั้งปลอบเอาหลักฐานเหตุผลต่างๆทั้งในอดีตและปัจจุบันรวมทั้งพฤติการต่างๆของวายร้ายมาแย่ให้ไขว้เขว และในที่สุดมันก็ยอมรับสารภาพว่า ครับผมยอมรับว่าผมไปปล้นกับไอ้เตะหรือสุริยะและมีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อไอ้ชัดไม่รู้นามสกุลแต่ว่าผมไม่ได้ลงมือสังหารคนในบ้านเพียงแต่จับนางแก่นที่เลี้ยงหมูให้เพื่อนสองคนช่วยกันทุบตี แล้วจากนั้น ผมก็เข้าไปค้นหาข้าวของแต่ยังไม่ทันจะได้อะไร ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องให้คนช่วยก็เลยเผ่นแนบออกมาแล้วก็ถูกจับในที่สุดนี่แหละครับ สำหรับเบื้องหลังของคดีนี้พันตำรวจตรีอำนาจอนาถงามได้เปิดเผยว่า วายร้ายที่ร่วมปล้นในครั้งนี้มีอยู่ด้วยกันสามคนคือนายสุริยาหรือเต๊ะซึ่งเป็นหัวโจกและต่อมา คือสิบโทวินัยและคนสุดท้ายที่ไอ้วินัยมันสารภาพว่าชื่อไอ้ชัดซึ่งตอนนี้เราทราบที่อยู่ และรูปพรรณสันฐานหมดแล้วกำลังออกหมายจับตามตัวอยู่ ตามที่สิบโทวินัยรับสารภาพว่าไม่ได้เข้าไปร่วมปล้นข้างในนั้นไม่น่าเชื่อเพราะแท้ที่จริงแล้วคนที่เข้าไปนั่งในบ้านสองคนแรก กับไอ้เต๊ะก็คือนายวินัยนั่นเองเพราะพยานที่รอดชีวิตชี้ตัวได้อย่างถูกต้องแสดงว่าการสารภาพของนายวินัยเป็นเพียงเพื่อให้คดีเบาลงแต่ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร สำหรับเบื้องหลังของคดีนี้ ก็อาจจะมาจากการปล้นเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์ และนอกจากนั้นเรายังทราบมาอีกว่านายเต๊ะเคยเป็นคนงานของนายสายัน เจ้าของฟาร์มไก่ซึ่งเป็นบ้านที่ถูกปล้นได้เงินเดือนเดือนละ สามพัน บาทแต่ต่อมาถูกสั่งพักงาน เนื่องจากกินเหล้ามากปล่อยให้ไก่เป็นหวัดตายเกือบหมดแล้ว ก่อนหน้านั้นเล็กน้อยนายสายัน ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมจากการซื้ออาหารไก่จากบริษัท บริษัทได้มอบสร้อยคอให้โดยมอบผ่านนายสุริยาหรือเต๊ะมา แต่ปรากฏว่านายสายันไม่ได้รับและเมื่อทวงถามก็ถูกบ่ายเบี่ยงจนในที่สุดก็เกิดมีปากเสียงกันและได้ให้นายสุริยาออกจากงานในที่สุดจากเหตุการณ์ดังกล่าว ทำให้นายสุริยาคิดแค้นจึงโทรเลขเรียกสิบโทวินัยมาจากปากใต้เพื่องานปล้นล้างแค้นดังกล่าวก็อาจเป็นได้ ครับนี่ก็เป็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง ของความสำเร็จอีกบทหนึ่ง ของตำรวจเมืองโคราชภายใต้ทีมงานของพันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์อินทถมยาผู้กำกับการและพันตำรวจโทจักรินทร์วัฒนภักดีสารวัตรใหญ่มือปราบ ที่ได้คลี่คลายคดีนี้ได้อย่างรวดเร็วและสามารถจับกุมคนร้ายได้ในเวลาต่อมาจนได้รับคำชมเชย จากพลตำรวจตรีบัญญัตินนท์ศรีชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรสี่ที่มีผลงานการปราบปรามดียอดเยี่ยมดังกล่าวแล้ว ครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ